หนูเดินไปดูซิพี่ไอซ์อยู่ทางนู้นเปล่า ไปเข้าไปดูเดินเข้าไปดู นู่นพี่ไอซ์อยู่ข้างใน แม่เห็นพี่ไอซ์น่ะ หลานก็มาทำโรงทานค่ะ นี่
ไปหนึ่ง ยังค่ะ
<laughs>
ขนมจีนน่ะเอามีดตัดก่อนเด้อ
ทำบุญศาลหลักเมืองค่ะวันนี้ มากับมหาลัยเหรอพามาทำ
ไม่ไม่ต้องถ่ายเลยไม่ได้บอกแม่หนูไม่ได้บอกแม่ว่ามา
แม่หนู เอามีดมานี่
หนูมาเล่นกลับบ้านแล้วก็เลยแวะมานี่แล้วก็จะกลับบ้าน
แม่จะบอก แม่จะบอกมีดตัดอย่างนี้
แล้วก็จะไปชัยภูมิ
ตัดในจานนี่แหละ
มันยังไม่เปิด
เปิดพรุ่งนี้
เท่าน้องนาดน้องนาดก็เปิดพรุ่งนี้ อันนี้เตรียมไว้ถวายพระค่ะ ทำบุญศาลหลักเมืองค่ะ